สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดอีกหนึ่งวัน ฤดูเปลี่ยนฤดูกาล ดอกไม้เปลี่ยนสี ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีเห็ดเลย มีแต่เห็ดตายเบื่อ เห็ดกินไม่ได้ บอกแล้วอย่าเอาหนูมา หนูไม่มีดวงเก็บเห็ด <laughs>
ใครมาวะเนี่ย
ใครมาไม่รู้
เอาใครมาวะเนี่ย
<laughs> พี่ยาบอกใครมาเนี่ย ไม่มีเห็ดเลย หาปลาอีกอย่างอย่าเอาหนูไปเด็ดขาดไม่ได้ปลาหรอก ทำบาปไม่ขึ้น หากินไม่เป็น หากินไม่ขึ้น แต่ถ้ามีดอกสวยเลยนะ ใช่ ไม่เห็นน่ะ เห็ดกับเห็ดกับใบไม้สีเดียวกันนี่จบเลยไม่เห็นหรอกตาแยกสีไม่ได้เลย แหมยักษ์ได้เห็ดนั่งเงียบเลยนะ ตะปูตะปิ อันนี้ต้นอะไรมีหนามด้วยอ่ะ <laughs> วิทน้ำกินก่อนไง มันมีอยู่ เนี่ยรอยคนเก็บไปเนี่ย อุ้ยรอยคนเก็บไปเยอะแยะเลย พูดตะปิ
ดูดอก เฮ้ยเพิ่งจะโผล่จากดิน